นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ วันนี้อาการเทอร์โบเป็นยังไงนะครับ วันนี้อาการเทอร์โบเป็นไงครับ
อาการเสียงหอนหน้าเครื่องนะคะ จากที่ช่างได้ทำการตรวจสอบนะคะ พบว่าอาการหอนนะคะ เกิดจากเทอร์โบค่ะ ทีมช่างก็ทำการ test ทดสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่มีการ test ทดสอบแล้วนะคะ ทีมช่างก็นำเทอร์โบออกมาค่ะ เพื่อทำการแก้ไขนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปลี่ยนแกนเทอร์โบใหม่นะคะสำหรับรถยนต์คันนี้
อันนี้เป็นเทอร์โบในเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ สามพัน ใน Toyota Fortuner นะครับ เป็น เทอร์โบแบบแปรผันนะครับ
เอาอ่าใบ
ตอนนี้ทีมช่างกำลังทำการถอดนะครับ ดูแกนเทอร์โบนะครับ
ใส่ครับเอา เอามาดูไส้เทอร์โบนะครับวีโก้นะครับ หนึ่ง เค ดี กันดีกว่า นะครับ อันนี้คือฝั่งไอเสียนะครับนี่ดูฮะ เสียงที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดจากการ กัดกร่อนนะครับ การกินของเทอร์โบ นะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะว่ามันกิน ใบไปแล้วนะครับ มันถึงมีเสียง นะครับ อันนี้ฝั่ง ไอ ดี นะครับ ฝั่งดูดอากาศเข้าไปอันนี้ฝั่งไอเสียนะครับ ที่ปั่นอากาศออก นะครับ เห็นไหมฮะ ใบ นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เสียหายนะครับ อ่า อันนี้ วี เอ็น นี่ที่อาจารย์ปองถืออยู่ เป็นไงอาจารย์เสียไง
ก็หลักๆน่าจะเกิดจากเขม่า
ครับ
ลงไปนะครับ ใบตัวนู้นเป็นรอย
อ๋อ มา
ตัวนี้
มากัดนี่ใช่ไหม นี่ฮะ เห็นไหมนี่ฮะ นี่ อ้าว ดูนี่ ใบ นะครับ ใบที่มันแหว่งแหว่งเนี่ยครับ นี่ครับ มันมากินคีบ วี เอ็น นะครับ มากินคีบ วี เอ็น ไอที่มันหอนนะ พอเร่งอะวู้วู้วู้นะครับ แต่รถเร่งไม่ออก
ใช่
นะครับ เพราะเทอร์โบมันไม่สามารถสร้างสร้าง boost ได้ นะครับ อ่ะ คราวนี้ก็เราจะแก้ไขยังไง ต่ออาจารย์
ต้องเปลี่ยนไส้ครับ
เปลี่ยนแค่ไส้
เปลี่ยน ใช่เปลี่ยนไส้ไม่ต้องยกลูกเปลี่ยน
ไม่ต้องยกลูก ไม่ต้องยกลูก
สองสองตัวนี้
เปลี่ยนไส้
เปลี่ยนไส้แล้วก็เปลี่ยน
กับ วี เอ็น แล้วก็
คีบตัวนี้ตัวนี้ใช้ของเดิม
ทำความ ใช้ของเดิมนะครับ
ครับ
อ่า ปาก ปากหอยกับก้นหอยใช้ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาด นะครับ เนี่ยฮะที่ผมบอกว่าทำไมต้องใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ที่เกิดปัญหานะครับทำไมต้องใช้เครื่อง อ่า น้ำมันเครื่องที่เป็นตระกูล ซี เจ โฟร์ นะครับ ดูสังเกตดูนะฮะ เป็นท่อ นี่คือน้ำมันนะฮะที่มันค้างอยู่นะฮะในท่อ นะครับเดี๋ยวอินเตอร์อินเตอร์คูลเลอร์นี่เดี๋ยวต้องไปเช็คด้วยมันรั่วเปล่า นะครับนะครับอ่าอินเตอร์อยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่า มีรอยคราบน้ำมันแตกเดี๋ยวต้องไปล้างแล้วก็ไปอัดดู นะครับว่ามีแตกไหมนะครับถ้าแตก boost ไม่มารถก็วิ่งไม่ออก นะครับอ่าโอเคครับ
ครับตอนนี้ทีมช่างกำลังทำการประกอบนะครับ ตัวเทอร์โบนะครับ ซึ่งเปลี่ยน part อะไรเกี่ยวกับ ใบเทอร์โบนะครับแกนเทอร์โบ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ Toyota Fortuner หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งกทมเนาะ
ใช่ครับครับ
ครับเอ่อ
จำทะเบียนไม่ได้เลย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่ที่มาเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับ
รถที่มีปัญหาตอนนั้น มันหอนดัง
ครับ
เหยียบคันเร่งไม่ขึ้น
อ่าเป็นมานานไหมครับก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้น มันเพิ่งเป็นพี่ไม่ได้เป็นมานาน
อ๋อเพิ่งเป็นก็คือ
ก็ผม
ก็เลยมาที่นี่เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับอ่า
พี่เขาแนะนำครับพี่ชายแนะนำมา
อ๋อพี่ชายเขาแนะนำมาอีกทีนึง
ใช่ครับว่าเขาเปิดดูยูทูบอะพี่
ใช่ ครับ ก็เลย
เปิดดู ก็เลยแวะมาผม
ครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ผมอยู่นี่ที่เราอยู่อยู่นครสวรรค์เนี่ยพี่อยู่
อ๋ออยู่อำเภออะไรครับ
ใกล้กัน อยู่ตากฟ้าใกล้กันนะครับ
อ๋ออยู่อำเภอตากฟ้าเนาะก็ใกล้ๆเองทำเกี่ยวกับ เทอร์โบเนาะใช่ไหมที่มีปัญหาใช่ไหมครับ
โบเอ่อโบพี่ไอเป็นตัว
เทอร์โบ
เทอร์โบเทอร์โบเป็นไส้ในแกนมันเป็นใบพัดมันสึกหรอเข้าไป มันกิน
ใช่ครับ
ใบมันมีใบมีปัญหา
อืมก็คือเปลี่ยนไส้เทอร์โบไป
ครับผม
ครับแล้วก็มีคีบเทอร์โบด้วยคีบ วี เอ็น ใช่ไหมครับ
อะไรนะพี่
คีบ วี เอ็น
เป็นเป็นไส้อะแกนข้างในอะ
เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนไส้กับคีบเนาะสองอย่างแล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ครับผม เอารถมันก็ปกติพี่ไม่เป็นอะไรวิ่งปกติ
วิ่งปกติครับมีเสียงดังเสียงหอนไหม
วิ่งดี ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อไม่มีแล้วเนาะ ครับปันอ่าประเมินคะแนนความพึงพอใจเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ครับ
หลังจากการซ่อม
ให้คะแนนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมก็ดีอะพี่ผมผมก็ตีราคาให้สูง ได้ดีนะ
ครับ อ่าให้สักประมาณเท่าไหร่ครับเต็มสิบ
เต็มสิบ ดีให้เท่าไหร่
<laughs>
ผมให้ไม่ถูก
ไม่เป็นไรครับตอบมาเลยเพราะว่าเราเรา เราจะได้ดูว่าความพึงพอใจของลูกค้าเท่าไหร่เนาะ
เอาผมให้เต็มสิบไปแล้วกันผม
อ๋อให้เต็มสิบนะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับครับน้องอ่า สุดท้ายอยากฝากอะไรถึง Toyota Fortuner ครับที่มีปัญหาเดียวกัน
คือถ้าผมมันมีปัญหาผมก็กลับไปทำที่ร้านพี่แหละผมไม่ได้ฝากอะไร
อ๋อครับ
มาที่เนี่ยมันมีที่ร้านพี่ร้านเดียวที่ว่าทำดีที่สุด
อืม
ที่ว่าเป็นอย่างนี้เพราะที่นี่มันหาร้านมากยากที่จะทำยาก
ครับ
ทำได้
ครับ
ถ้ามีแต่ที่
ครับครับก็คือถ้ามีถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามมาก่อนได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับเพราะพี่ชายแนะนำมาแค่นั้น
ครับครับครับ
ส่วนมากผมก็จะถามพี่ชายก่อน
อ๋อครับต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มาใช้บริการใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
ครับผม ครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ